ท่านผอ.ภาวิตีโสมนวัฒน์เดี๋ยวจะเจอกับน้องกะทิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวน้องกะทิตอนนี้กำลังแต่งตัวแข่งกับสาวน้อยอยู่เดี๋ยวน้องกะทิจะมาร่วมด้วย จะอดใจรอสักครู่นะครับตอนนี้น้องกะทินะครับรูปร่างของบางนะน้อยนะครับน้อยจริงๆนะครับรูปร่างน้อยจริงๆเดี๋ยวดู
เราจะก่อกันได้ในบางสามสายตาเริ่มจะนำมาเล็กน้อยในน้ำปลายการร่องน้ำที่สองในน้ำเจ้าพ่อผู้ไหวเนื้อน้ำคำบ้านน้ำคำจะพายแรงแซงหนีอยู่แต่ขุนนครนาคราชก็บอกว่าไม่กลัวไม่นครขอด้วยขุนนครนาคราชจะเปิดขอแล้ว บอกว่าเราเดินทางมาจากสปป.ลาวไม่ยอมไม่ยอมไม่ต่อไม่แตะและสาวมาตุกจะพายตามหลังอยู่ว่านะเจ้าพ่อผู้ไหวเจ้าพ่อผู้ไหวยังพายหนีอยู่ขุนนครนาคราชขุนนครนาคราชกับพายกี้พายกี้ต่างคนต่างตั้งคนต่างเปิดต่างคนต่างไปมองตาม
ไปไว้
ไปหนีมาเล็กน้อยปานกลางในนามเจ้าพ่อผู้ไหวผู้ไหวยังพายแรงหนีอยู่ขุนนครนาคราชนาคราชต่อไป
ตาหานายก นายกวับยกวับ นั้นหายกยก
หนีแล้วจ้า
ให้จังหวะกัน อย่าง เมื่อกี้อย่างมันหลุด
ขนมมันนี่ บอกเขามาตุ่ม อยู่บ้านจะพูด มันก็ต้อง
เอา
เอาปลา
ขอให้พี่น้องทางแขวงสวรรค์นะครับที่ไม่สามารถที่จะเข้าอันดับหนึ่งได้แต่ว่า
เด็กว่าขายก็เต้นมันอยู่กัน
ในรอบแก้ตัวนะครับ ครับขออนุญาตนะครับทีมงานเจ้าแม่บัวลอยศักดิ์สิทธิ์นั้น
แม่ทำอะไร
จังหวัดหนองคายครับ
วันนี้เรามาเบิ่งแข่งเรือเนาะจ้ะพี่น้อง เอามาหุงมา
มันเล่นนั่นแหละมัน
จ้านี่อุปกรณ์เรา เต็มเลยจ้าวันนี้ เราจะตำมะฮุงใส่อันหมูยอนะจ้า
ทีมงานเจ้าแม่บัวลอยนาวาศักดิ์สิทธิ์เรือบ้านพลสาตำบล
วันนี้เราได้มาหุง
จังหวัดหนองคาย
แซนดี้ สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
นายก
ฉันนี่มีอะไรฉันนี่มีข้าวปุ้น
ลูกยืนขึ้นแล้วเห็นนะให้มันไกลๆลูก
ฉันนี่มีข้าวปุ้นด้วย
เห็นอยู่
กรอบเลยนี่แม่
ครับเรือในรอบต่อไปนะครับเนาะเรือในรอบที่7นะครับ
ไม่ได้เอามันกินจะเกลือเนาะตัว
รอบน้ำที่สองจะเป็นเพชรนคร
จะแซ่บขนาดเลยจ้ะพี่น้อง
มันหวานเลยโอ๊กมันเป็นนั่น ติ่งข้างหลังอันนั้นหันมันเป็นหน่วยเดียว แม่เอาลงมาตำกับหวานหวาน
คือจะเป็นตาแซ่บเหลือง
เออแดงแดงแบบนี้แหละ
สำหรับเรือประเภท59
กรอบๆจ้ะ
ที่ได้อันดับที่สองที่สาม
ฟักเอาในบนมัน
เอา
บกขา
ให้น้องเซนดี้เอาให้น้องเซนดี้กิน เซนดี้กินไหม
แดงแต่ไม่กิน
เซนดี้กินไหม
รอบที่สองในวันพรุ่งนี้เลยครับ การเรียนไปภายในเราจะมีรอบที่สองในวันนี้
ยั่วๆเลยจ้ะพี่น้องหอมมะนาวขนาดเลยจ้า มา แต่ว่า ตำใส่หมูยอเนาะจ้ะ
ซันดี้ bye bye ก่อนซันดี้ bye bye ก่อน
นี่บ๊ายบายพี่เพชรบ๊ายบายพี่เพชรบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย
อร่อยไหม
แล้ว
แต่มาสนามนี้ไม่มีใครเก็บไม่
จาน
แน่เว้ยไม่สาวแก้เรือครับใครอยากได้แฟนทหารเรือเรือปากกระโดดใครอยากได้แฟนไอ้หนุ่มสาวไอ้เพียงปากกันนี้ว่าไอ้ถึงก็น้องนานั้นสู้ได้หรือไม่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกั้นต่างคนต่างไปว่าแล้วพอหลวงพ่อโสธรยังขายตามอยู่ทหารเรือรอ
แต่แซ่บขนาด
ปลาบ่เอา
อุ้ย
โอ้ยสวยกูตกใจดิ
มาแต่สบาย
โย่บอกหน่อย
แซ่บแห้งขนาดเลยจ้าจวดจวด
ขั้นโทรศัพท์ตกใส่โคกเดี๋ยว
กระจับดีๆเด้
อันนี้ทำไมตำสองโคกอ่ะ
อันนั้นไม่เผ็ดไง
ไม่เผ็ดของแม่คือเผ็ดของเพชร
ยายเอ้ยมากินตำบักหุ่งน้ำเดียว อ่ะ พาเดียวไปเนาะหรือว่าสิเอิ้นกินตำบักหุ่ง
กินตำมะฮุงยาย
ด้วยก็มีได้
นี่แหละ สบาย มายาย
เพชรค่าแต่แนมเขาเจ้า จน
สีสัน จวดจ้าด มาพี่น้องมาจวดน้ำกันบัดนี้
เป็นกำลังใจให้กับท่านนายก
แซ่บขนาดเลยไปกินเลยบัดนี้
ทีมงานของท่านนะครับท่านรองทุกท่านและท่านผอ.กองทุกกองเลยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพลโทสกลพงศ์วิริยะวณิชนะครับหรือบิ๊กเก๋าครับพี่น้อง ในวันพรุ่งนี้ใช่อีกสองลำนั้น
นี่
แต่นี่บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย จ้าพี่น้อง นี่ น้องกรีนกินได้ไหมคะ แซ่บบ่ สวัสดีครับยัง
เราก็มาดูว่า
มากินกันตำมะฮุงน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง งานแข่งเรือมื้อนี้แม่นางมาเบิ่งแข่งเรือ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
เอาอีก เป่าอีก เป่าอีกเป่าอีกกัน เป่าเป่าแรงๆ ว้าว เอาไปอีก
เทพนิรันดร์เทพนิรันดร์เริ่มจะตามมาแล้วดูที่ว่าจะแซงได้หรือไม่เทพนิรันดร์จะแซงสาวคำพูดหรือไม่เริ่มจะแซงแล้วก่อนหรือไม่เทพนิรันดร์ก่อนสาวคำพูดจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาละจะแซงได้หรือไม่ได้พี่น้องจ๋าพี่น้องก็เคยได้ยินว่าแม่น้ำไม่มีวันไหลกลับกับเหตุการณ์
ท้องฟ้าก็งามงามจ้ะพี่น้อง
มาดูได้ไม่มีกลับมาซ้ำได้มี
ภูเขาก็งามค่ะ
ใครอยู่ใครหมดใครไปใครซ้อมดีก็กันอยู่ต่อเอาละใครซ้อมน้อยก็อ่อนแอก็แพ้ไปสนามแห่งนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้อ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไปมาดูเทพนิรันดร์เทพนิรันดร์จะซ้อมมาดีขนาดไหนแต่ตำต้มตำให้กินดีเหลือเกินมีน้ำใจเหลือเกินแต่ว่าเทพนิรันดร์จะทำได้หรือไม่ได้มาดูสามขบวนอยู่ลูกกลางก็ไม่ยอมไม่ยอมปล่อยมือเกาะแน่นเกาะแน่นเกาะแน่นแต่ว่าขุนพนมนาคากันว่าจะเป็นพระเอกในท้องเรื่องหรือเปล่าดูตามสายตานำเลี้ยงเบอร์มาแล้ว
พนมนาคาวัดพระธาตุจะเข้ารอบไปภายในรอบไปแล้วยังไงต้องถามสาวคำม่วนสาวคำม่วนลำกลางครับกอดคอสมัครเลยนะเหมือนกันกับเทพนิรันดร์เว้ยเทพนิรันดร์ก็ไม่ยอมนะเว้ยนิรันดร์เริ่มจะไล่หนีมาแล้วเขาบอกว่าเราหาตัวไหนก็กอดคอเสมอได้เทพนิรันดร์ว่าแล้วเทพนิรันดร์เริ่มจะกอดคอแล้วเทพนิรันดร์กอดคอกอดแล้วแต่ได้
ไปได้เทพนิรันดร์จ๋าเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหนองจันดูไทย TLB ไทยเรือ สาวคำม่วนสาวคำม่วนจากสปป.ลาวเอาแล้วว่าจะหนีได้หรือไม่แต่ว่าขุนพนมนาคาพี่ประพันธ์พ่อกับพี่น้องชาววัดมหาชาติแต่ ของลำนี้สาวคำม่วน
ลำฟัง เออจักว่าบ่แน่เด้
เข้าเส้นชัย
เพราะว่าเมื่อลำฟังนี่ได้เด้ เขาเศร้าก่อนได้
ท้องฟ้างามขนาดเลยจ้ะพี่น้อง
ขอบคุณครับครับที่ลอยลำตามมาใส่เสื้อเขียวจา
ไม่น่าว่าตรงนี้นะ ฝนตกแน่เลย
เสื้อสีเหลืองสดใสนั่นก็คือสุวรรณ
สะออนท้องฟ้าเด้
ดูให้ดีสุวรรณหงส์เพราะฉะนั้นเราก็มาให้กำลังแรงใจ สุภาพสตรี
งามแฮงจ้า
เพศที่มีพระคุณต่อพวกเรา ถ้าเราไม่มีสุภาพสตรี เรียกไปปล่อยไปครับ
คนหลายขนาดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งแข่งเรือ
พูดคุยกัน
นี่
จับฉลากแล้วก็ทำสูติบัตรออกมา ว่า
ตอนนี้ฝนกำลังสิตกแล้วจ้ะ ท้องฟ้างามขนาดเลยจ้ะมีก้อนเมฆก้อนหนึ่งจ้ะตอนนี้
ตามสนามที่พวกเราได้ทราบ
นี่เป็นเรือมาจากฝั่งลาวเด้อจ้ะเพิ่นกำลังสิมาแข่ง
ได้แค่ครั้งเดียว
โอ้ยท้องฟ้างามขนาดเลยจ้ะ
ว่าเรียบร้อยเลย
ไพโส นะครับแม่คุณโสพร ทองโรงงานครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาล 5สมพรอภัยโสครับขอบคุณนะครับทีมงานฝ่ายเตรียมเชือกให้ฝ่ายเชือกเตรียมเรือเฮ้ยพูดผิดพูดถูกเลยจะจบอยู่แล้วนะครับทีมงานฝ่ายเทียบเรือและก็ทีมงานฝ่ายจับฉลากนะครับให้ทีมเรือแต่ละทีมนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย
เครื่องร่อนบินร่อนโซจ้า
ขอบคุณครับทีมงานฝ่ายเปรียบเรือทีมงานสาวปากแดง
คนหลายขนาดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ครับก็
เต็มเลย
ขอแสดงความเสียใจกับทีมงาน เข้าเรือสาวสวยสกุณาจากจังหวัดศรีสะเกษ
ไปแล้ว
ด้วยนะครับก็ขอให้ท่าน เดินทางกลับบ้านกลับ นะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของท่านผอ.สุภลักษณ์อยู่หน้าหรือว่าท่านผอ.ต่อยนะครับแล้วก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องนะครับที่ชมการแข่งขันเรือแล้วพอลุกออกไปช่วยเก็บขยะไปใส่ถุงดำที่เราเตรียมไว้ให้ด้วยขอบคุณมากครับ
ครับหรือจะเก็บ หรือว่า จะเก็บไปขวัญเมืองนครพนมเนี่ย นายกนิวัฒน์ก็ไปเก็บให้หมดแหละเพราะว่าท่านเป็นนายกที่ดี เป็นนายกที่ขยันขันแข็งที่ประชาชนรักและชอบมากที่สุดนะ
แล้วก็พี่น้องชาวนะ
อภิชาติพรหมไพรครับ ขณะนี้เห็นเกาะต้นทุนครับหมายเลข3ครับ
สาวสวยสกุณาครับ
สงสัยจะเจ็บฝั่งหมายเลข3
ใจว่า
เพราะถ้าเอา3ลำนะ
ถ้าเรา3 ลำก็
น้ำมันหมด โอ้ยฝนตกทางนู้น
พ่อแม่ป้าไปซื้อกางเกง
โอ้สูสีเลยจ้ะพี่น้อง ลำใดเป็นลำใดเนาะบัดนี้ ตีกันหมดเลย งามกันเลยจ้ะพี่น้อง ลุงซ้อนกันเลยสองตัว
ผู้รักษาหัวหน้าสาเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนมท่านสิริพรบัวสำลีเป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมดูหนังในลุยเสร็จแล้วเรือหันหลังให้เที่ยวนี้จะไม่รู้ใครตีใครยี่ฟัดกันตัวเดียวตัวเดียวมาแบบนี้เหมือนผัวเมียตีกันเลยนะจ้าจะบอก
เอาละเว้ยเหมือนผัวเมียตีกันตีกันไม่เป็นไรเพราะว่าผัวเมียกันไม่เป็นอะไรเว้ยอย่างนี้ก็ภาษากันได้แล้วทำความเข้าใจตัวเรือสี่ลำ55ใบไผ่ซัดกันแบบระเบิดซัดกันแบบระเบิดเถิดเถิดมันจริงๆครับท่านผู้ชมในนามของเรือนางพญาสีโคสีโคสีโคโหดจริงๆครับดูที่ว่าเจ้าแม่บัวลอยนาวาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จะมีสิทธิ์ขอถ้วยพระราชทานได้หรือไม่ดูกันครับเจ้าพ่อผู้ไหวเจ้าพ่อผู้ไหวหรือว่าผู้ไหวพรสิริในอดีตระเบิดใบไผ่ใส่ขุนพนมขุนพนมราคาขุนพนมราคาจะกอดแล้ว
ได้แซงได้ได้หรือไม่ดูตามสายตาร่องน้ำที่หนึ่งในน้ำนางพญาสีโคจะพายแรงแซงหนีได้ไหมแต่นาวาศักดิ์สิทธิ์บัวร้อยเจ้าแม่บัวร้อยนาวาศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าไม่เยินไม่ยอไม่น้อไม่แหนต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันต่างคนต่างพายเลยตามมาในน้ำที่สามมาดูที่ว่าจะตามได้หรือไม่ขุนนครนาคราชขุนนครนาคราชร่องน้ำสุดท้ายก็บอกว่าออกกันไว้เล่นไปก่อนไปก่อนได้แซงได้หรือไม่ตามสายตาดูเพื่อเสมอกันแล้วมาดูที่ว่าจะตามทันหรือไม่ในน้ำนางพญาสีโคจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาละวะหนีได้ไม่ได้มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดใส่ให้เต็มพิกัดฟัดกันไปเต็มที่ไม่มีใครยอมใครดูอย่างนี้ดูไม่ออกมาผัดกันขึ้นผัดกันลงผัดกันลุกผัดกันรับจนงงไปหมดแล้วดูที่ท้องสนามท้องสนามมองตามสายตาเอาด้วยพยายามสีโคตรอยู่ฝั่งไทยแลนด์ปุ๊ดปุ๊ดนำมาบานเล็กน้อยที่เป็นกลางแม่บัวลอยอันดับสองว่าไงบัวลอยตามมาบัวลอยตามมากระเพาะผู้ไหวหลุดลงไปหน่อยกระเพาะไหวหลุดลงไปขุนนครนครนาวาฝั่งไอ้นนท์ว่าไง
เรือคันที่ล่มเลยนะพี่น้อง
ว่าไงตอนนี้เริ่มจะแซงมานำมาบาน
เตอร์นำมาเล็กน้อยในนามนางพญาสีโคตรแต่เจ้าแม่บัวลอยก็ตามมาติดๆนางพญาสีโคตรจะนำอยู่ขุนนครนาคราชตามมาเป็นอันดับ3แล้วจ้าเอาละขุนพระโหนนาคาไว้ยังไงตามพญาสีโคตรสีที่เอาไปแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยจากโพนสาหวีไม้ดาวาตามติดกับยาวมีมันจะตามดูพี่สามก็ตีสี่เอาแล้วว่าพี่สามแล้วก็ขุนพนมขุนพนมตาครับกับผู้ไหวพยายามหนีมาไปขอไปพยายามจี้มาผู้ใหญ่จี้มาผู้ไหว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 จี้มา ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสี่ทีม
พี่น้อง ถูกใจตบมือให้นายกรองนายกผู้บริหารหน่อยนะ
เรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาวชิงถ้วยพระราชทาน
มื้อนี้แข่งเรือยาวกับม่วนเนาะจ้ะพี่น้องคักหลายพวกเฮากะเอาตำบักหุ่งมากยังมากินแซ่บหลายจ้ะมื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
ประจำปี 2565 ที่ด้านบนเวทีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
แข่งเรือเพิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าติดตามรอบซิงในมื้ออื่นเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นางกับน้องเพชรนี่เด้อจ้าสบายดี บ๊ายบาย